ธุรกิจของผมกำลังจะเจ๊งเพราะคู่แข่งหนีภาษี เรื่องราวจากเหตุการณ์จริงของชายคนหนึ่ง ที่สอบถามเข้ามาว่าเขาควรจะทำยังไงดี ธุรกิจของเขากำลังจะเจ๊งเพราะคู่แข่งเล่นหนีภาษีกันหมด นายเออาศัยอยู่ในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง วันหนึ่งนายเอสังเกตเห็นว่าที่อำเภอที่เขาอาศัยอยู่นั้นยังไม่มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเลย นายเอจึงรวบรวมเงินเก็บทั้งชีวิต เพื่อเปิดร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเล็กๆแห่งหนึ่ง ด้วยความขยันขันแข็งของนายเอทำให้กิจการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเมื่อยอดขายของร้านใกล้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาท นายเอเลือกที่จะเสียภาษีอย่างถูกต้องด้วยการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หลังจากที่นายเอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ทุกครั้งที่นายเอขายสินค้า นายเอก็ไม่ลืมที่จะเรียกเก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าเพื่อนำส่งกรมสรรพากร และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อร้านของนายเอขายดี ก็มีร้านค้าของคู่แข่งเปิดขึ้นมาข้างๆร้านของนายเอ เฮียเฮียซื้อสว่านหน่อยหนึ่งเครื่อง ได้ครับคุณลูกค้า สว่านหนึ่งเครื่องราคาหนึ่งร้อยบาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดบาทครับ ผมไม่เอาบิลแวตได้ไหม ไม่ต้องเก็บแวตผมหรอก ไม่มีใครรู้ ไม่ได้ครับ ทันทีที่ผมจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ทุกครั้งที่ผมขายสินค้า ผมจะต้องเรียกเก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าเพื่อนำส่งกรมสรรพากร โอ้ยเฮีย งั้นผมไม่เอาแล้ว ไปซื้อร้านตรงข้ามดีกว่า ร้านตรงข้ามไม่มีแวต ยอดขายสินค้าของนายเอเริ่มตกลงเรื่อยๆ เพราะนายเอเลือกที่จะเสียภาษีแบบถูกต้อง ทำให้ลูกค้าหันไปซื้อสินค้าจากร้านคู่แข่งที่หนีภาษีแทน เนื่องจากสินค้ามีราคาที่ถูกกว่า ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นายเอรวมถึงผู้ประกอบการที่เสียภาษีแบบถูกต้องอาจจะต้องปิดกิจการกันหมด ถ้าคุณอยากช่วยเหลือคนดี ทำธุรกิจอย่างถูกต้อง ซื่อสัตย์ โปรดอย่าซื้อสินค้าหรือบริการจากคนหนีภาษี พบเห็นการหนีภาษีสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเสียภาษีอย่างถูกต้องเหมือนกันหมด จะเกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมกับทุกคน เพราะต้นทุนสินค้าของทุกกิจการจะเท่ากันหมด และเราสามารถนอนหลับได้สนิท โดยไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีย้อนหลังอีกต่อไป